สวัสดีครับ ในคลิปนี้ก็จะอธิบายนะครับ ตัวเจ้าจอ Yaris ATIV 2023 ตัวใหม่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นจอนะครับ วิธีเลื่อนจอนะครับ ก็ใช้ตรงนี้ครับ ตรงพวงมาลัยด้านซ้ายนะครับ สัมผัส เราจะเห็นว่าตอนนี้มันจะมีเมนูขึ้นตรงนี้เห็นไหมสีตรงนี้อันนี้คือเลนนะครับเลน ก็คือมันจะบอกว่าถ้าเราวิ่งรถวิ่งอยู่เนี่ย มันจะมีเส้นสีขาวสองข้าง ว่าเราวิ่งอยู่ในตรงเลนหรือเปล่านะครับ ตรงนี้มันเป็น off อยู่เห็นไหมครับ ตรงนี้เป็น off อยู่ ถ้าเรากดตรงนี้ครับ นี่กดตรงนี้ครับ ถ้ากดเป็น off กดอีกทีมันก็จะ on ครับ พอ on แล้วเนี่ยพวงมาลัยมันก็จะ ถ้าเราวิ่งออกนอกเลนนะครับ พวงมาลัยเนี่ยมันก็จะตีกลับให้เรา ทันทีเลยนะครับ แบบมันจะหน่วงๆกลับมานะว่าเราวิ่งออกนอกเลนนะครับ ถ้าใครไปเจอเส้นทางที่มันมีเส้นสีขาวๆเยอะเนี่ยผมแนะนำให้ off ไว้นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวพวงมาลัยจะสับสนครับ มันจะหน่วงๆครับ มันจะแบบวูบๆนิดนึง ต่อมานะครับ ก็จะมี เราสามารถเลื่อนได้นะครับเลื่อนมาทางซ้าย ตรงนี้ก็จะเป็นค่าเฉลี่ยนะครับ ค่าเฉลี่ยกิโลเมตรนะครับ นาฬิกาข้อความแจ้งเตือนแล้วก็ตั้งค่านะครับ คราวนี้หน้าจอมันตั้งค่าได้หลายแบบนะครับ ไปที่รูปเฟืองนะครับ มาที่ตั้งค่า มาที่การออกแบบ นะครับ เห็นไหมครับ มันออกแบบได้แบบ หลายหน้าจอ ส่วนใหญ่ก็จะเห็นจะชอบใช้หน้านี้กันนะครับ หน้านี้ก็คือหน้ามาตรฐานนะครับ หน้าแรกเลย ข้างล่างจะมีตำแหน่งเกียร์นะครับ มีหมด8เกียร์นะครับ แต่ผมจะชินการใช้หน้าจอแบบนี้มากกว่า เนี่ยหน้าแบบนี้ครับ หรือแบบนี้ก็ได้ แต่แบบเนี้ยสติกเกอร์มันบาง แต่ผมไม่แน่ใจว่าสติกเกอร์เนี่ยมัน ต้องออกเมื่อไหร่นะ ก็ไม่รู้ว่ามันต้องออกเมื่อไหร่หรือต้องเก็บไว้ยังไงนะ ก็เลย ยังไม่เอาออก พอยังไม่เอาออกเนี่ย ก็เลยมาใช้หน้าจอแบบนี้แทน นะครับ มันไม่บัง นี่ครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ หน้าจอนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ทั่วไปนะ cruise control เดี๋ยวค่อยมาอธิบายทีหลังนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นได นะครับ ผมบอกเลยว่ารถไม่อืดนะครับ รถไม่อืด นะพอเรากดโหมดธรรมดาขับมันจะเป็นโหมดธรรมดา นะครับ พอขึ้นมามันจะมีโหมด power นะถ้าเรากดหนึ่งทีมันจะเป็น power ถ้ากดค้างไว้มันจะเป็น eco mode นะประมาณนี้ ถ้าเรากดอีกทีหนึ่ง power ก็จะหาย นะครับเนี่ยถ้ากดสั้นๆจะเป็น power เห็นไหมครับ กดสั้นๆหนึ่งครั้งเนี่ย ตรงนี้ครับเป็น power ถ้ากดยาวๆก็ eco mode นะครับ ก็ on off นะครับ ผมบอกเลยว่าถ้าเป็นโหมด power เนี่ย PWR เนี่ย power drive เลยเนี่ยโอ้ผมบอกเลยว่ามันพุ่งปู๊ดเลย นะครับถ้า eco mode เนี่ยกับโหมดธรรมดาผมว่าใกล้เคียงกัน นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกล้องนะครับ มันจะเป็นกล้องหน้ากับกล้องรอบคันนะครับ แล้วก็กล้องข้างๆนะครับ กล้องตรงกระจก กล้องหน้านะครับ ผมบอกเลยว่ากล้องมันไม่ได้ชัดอะไรเท่าไหร่นะครับ แต่หน้าจอใหญ่ ครับ ใหญ่พอสมควรเลย